ล้ากอยเพลสสวัสดีครับวันนี้อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องประวัติและพลังทั้งหมดของนักล่าเซอร์ลอนในเกมฮงไครซาเดิวนั่นเองนะก็เป็นคลิปเนื้อเรื่องเน้นๆเ,เลยนะว่าตัวละครในกลุ่มเซอร์ราลันเทสเตละตัวมีความเป็นมาอย่างไงและแต่ละตัวละครมีพลังอะไรกันบ้างนะเพราะตัวมุกกลุ่มนี้เนี่ยถือว่าบทเยอะมากเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เด่นเลยก็ได้ในเนื้อเรื่องแล้วก็มีความลับอีกมากมายที่ยังรอวันเปิดเผยอยู่ในเกมนี้เนี่ยเอาจริงความลับเยอะจริงๆนะและข้อมูลในคลิปเนี่ยอาจจะมีตกลนไปบ้าง เพราะฉะนั้นใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่พูดไปก็สามารถคอมเมนต์มาเสริมไว้ได้นะเพราะข้อมูลเกมนี้เอาจริงของหูย่างลึกอะซาเดลนี่น่าจะดูลึกสุดแล้วในบรรดาเกมค่ายนี้นะแต่ก็ต้องบอกว่าคัดได,ได้มาให้แล้วถ้าจะเล่เกี่ยกกวกับนี้เนี่ยคงต้องแยกเป็นรายคนไปเลยนะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับฝากกดซับสไครป์ช่องลาก่อยเพลแล้วก็ฝากพูดสนับสนมนใจดีของเราเอาไว้สักครูเดียวนะครับก่อนจะไปชมคลิปการผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกัับรรร้าานกกกกลเเเเเดดตติตาาิิมมมมถูววปอภย เห็นมีเกมให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมเกมเกมชินิแพ็กนะคะถูไวปลอดภัยเติมได้ที่เว็บและไลน์โกลเด้นเติมเกมมีแอดมนดูแลตลอด24ชั่วโมงอยากเติมเกมถูไวปลอดภัยเติมได้ไม่อันต้องที่โกลเด้นเติมเกมเท่านั้นลึงอยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นถึงองค์กรเซรัลทันเตอร์ก่อนว่าคืออะไรนะครับก็ต้องพูดถึงตัวของเซรลลอนนั่นเองนะในช่วงเวลาเงียบสง,งัด c a n c e r of our world เนี่ยก็ยบเสมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในน้ำจนทำให้เกิดะระลอกคลื่นบนนผืททะเดาาววี่้งใหญ นในช่วงเวลาสั้นๆก็เกิดสสาราบิดเบีย้ยวที่ยากจะอย่างรู้ได้ไหลเข้าสู่โลกทั้งหลายและสิ่งที่มาพร้อมกันนั้นก็คืออนิมนีพร่างพราวเจอจระดหรือเซรลลอนนั่นเองแต่ว่าไม่ได้เจอจระดเหมือนลักษณะของมันนะเพราะทุกที่ที่เซรอนไปเยือนน่ะล้วนลงเหลือเพียงความพังพินาศและการล่มสลายความทุกข์แสนสาหัสนะครับเซล,ลอนเนี่ยถือว่าเป็นสารล้างแห่งการทำลายล้างในทีเดียวสําหรับหลายๆอารยธรรมเลยถึงขนานั้นเองก็ยังมีผู้แสวงหามันเหมือนแสวงหาไข่มุกในแหล่งน้าําปรากฏขึ้นใน,ในทะเลดวงดาวพวกเขาเนวได้ตัวเองว่า นักล่าเซลลอนและเดินทางอยู่ระหว่างโลกต่างๆเพื่อยึดครองเซลลอนมาซึ่งนอกเหนือจากสินที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับนักล่าเซลลอนเช่นที่พวกเขาเชื่อคืออะไรและเขาไล่ย,ยึดครองเซลลอนเนี่ยเพราะเหตุใดไม่รู้เลยนะครับในข่าวลือทั้งหมดมีเพียงสินเดียวที่ทั้งจักรวาลเห็นพร้องต้องการคือทุกคนน่ที่เป็นสมาชิกในหมู่นักล่าเซลลอนมีไม่กี่คนแต่ว่าทุกคนฝีมือไม่ธรรมดาเลยโดยสมาชิกในปัจจุบันที่เราทราบเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด5คนด้วยกันนะครับมา สมาชิกแห่งนักล่าไซเดรอนที่เป็นนักดาบผู้มอบร่างกายให้กับคมดาบผู้พักดีต่อท่านแห่งโชคชะตามีความสามารถในการรักษาตัวเองที่น่าสะพึงกลัวและต่อสู้ใยด,ดาบโบราณที่เต็มไปด้วยรอยแตกแล้วเช่นเดียวกับร่างกายและหัวใจของเขาคนระับแต่เดิมเด็กไม่ได้ชื่อนี้นะเขาจะมีชื่อว่าหญิงซิงนะเขาเป็นหนึ่งใน5ผู้กล้าเหนือเมกาหรือวีรบุรุษในตำนานทั้ง5คนของเซียนโจด้วยนะในวัยเด็กของหญนะิงซิงเนี่ยบ้านเกิดเขาถูกยึดครองโดยพวกโบดิซินและทำให้ดวงดาวนั้นนะกลายเป็นแหล่งผลิตอาวุธของพวกมัน ซึ่งหญิงชิงเนี่ยเป็นไม่กี่คนที่เหลือรอดจากสงครามครั้งนี้ทาให้เขาเนี่ยโกรธแค้นพวกมันมากๆและเดินทางไปยังเซียนโจและด้วยมีพรสวรรค์ในการตีดาบนะก็เลยทาให้เขาถูกค้นพบโดยนายพลห้วงอาคณีหรืออาจารย์ของยูลี่นั่นแหละแล้วก็เป็นลูกศิษย์ตั้งแต่นั้นมาหญิงชิงเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างอาวุธให้กับเหล่าอาสุรเมฆาเพื่อล้างแค้นให้กับบ้านและครอบครัวของเขาแลวเขาเนี่ยมีพรสวรรค์คือเก่งมากๆในเรื่องของการตีอาวุธสร้างอาวุธนะแล้วก็มาได้รวมกับกลุ่มอีก4คนกลายเป็น ไปหึงนั่นเองนะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยหคนนี้เนี่ยผ่านการต่อสูม้มาอย่างโชคโชนด้วยกันเสมอทําให้แต่ละคนในกลุ่มนี้เนี่ยสนิทกันมากๆเป็นมิสหาที่มองตาก็ดูใจเลยก็ว่าได้และหนึ่งในสงครามที่มีชื่อเสียงมากที่สุดและเป็นสงครามที่นําไปสู่การที่แ,แยกตัวกันของห้าผู้กล้านี้ก็คือสงครามกับชูฮูนะครับที่เป็นอินิเนเตอร์ของเฟิงฟูในระหว่างสงครามครั้งนี้เนี่ยไปหึงได้เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าด้านเฟิงที่ไม่สามารถยอมรับการแต่งของเพื่อนได้เพราะเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุหลักในการสูญเสียเพื่อนไปก็เลยพยายามท นาเพื่อนคนนี้กลับมานะเพราะเหมือนไม่สามารถมูฟฟอนได้นะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทั้งต้านเฟิงแล้วก็ยิงชิงเนี่ยได้ร่วมมือกันพยายามใช้เคลมวิชาต้องห้ามบางอย่างนะโดยใช้ชิ้นส่วนของชูฮูซึ่งเป็นอ m มเมเนเตอร์ของเฟืองฟูเนี่ยพยายามจะชุบชีวิตไปหึงขึ้นมาแต่ว่าก็เกิดผิดพลาดขึ้นคือสิ่งที่ชุบขึ้นมานั้นกลับกลายเป็นมังกรโชดายที่ทําลายล้างรอบทุกสันทิ์จนจิงหลิวเนี่ยต้องเป็นคนที่ได้มาเจอและปราบมังกรโชดายนี้ลงไปได้ซึ่งก็เกิดเหตุตามมามา,มากมายเพราะว่าตอนนั้นเอเนอาาาาองงงาาากรรมะขจิิลว ก็เริ่มออกอาการเลยนะแล้วก็เธอไม่สามารถให้อภัยเพื่อนทั้งสองคนได้ที่พยายามชุบชีวิตเพื่อนจนกลายมาเป็นสัตว์ร้ายนันและความรู้สึกของจริงหลิวเนี่ยก็เหมือนกับต้องฆ่าเพื่อนอีกครั้งนึงเลยนะครับและในร่างของตัวหญิงชิงเองเนี่ยด้วยผลกระทบจากพิธีอันนี้ด้วยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถตายได้กลายเป็นอมตะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยหลังจากนั้นเองในกลุ่มนี้ก็แตกหักไปเลยนะก็คือหญิงชิงเนี่ยก็ถูกจับขังไปเลยนะสภาพกลายเป็นสร้างศพได้วิญนาณและในเวลาต่อมาเนี่ยจริงหยวนที่ได้ขึ้นนนปพลของเซียโจ ก็ตัดสินโทษของต้านเฟิงโดยการส่งไปเกิดใหม่จนกลายเป็นต้านหึงที่เราเห็นทุกวันนี้นะจิงหลิวเองเนี่ยในตอนนั้นก็อยู่ไม่ได้เพราะถูกมาราสระก,กัดกินก็คือเริ่มเข้าสู่สภาวะคลัง่งๆอ่ะก็หนีออกไปจากสตาร์กิฟาเวนแล้วถูกคราวไนท์ตามล่าเลยนะแล้วพอตัวของจิงเหลิวเนี่ยเริ่มรู้แล้วคุมติงไม่ได้เพียงจะหนีออกจากเหล่าฟูก็ไปพาข,ของตัวญิงชิงเนี่ยออกมาจากคุและอารมณ์เหมือนไปสั่งสอนอนะ่ะก็คือฟันไปที่ด้านของหญิงชิงครั้งแล้วครั้งเล่านับครั้งไม่ทั่วนะเพราะญิงชิงเนี่ยไม่มีบอลตายเปน็นธรรมดาไ จิงหลิวเนี่ยก็พูดกับหญิงชิงว่าจงจดจำรสชาติของความตายไว้แล้วนำไปมอบให้กับพวกเขาซะเพื่อเตือนให้เขาระลึกถึงกรรมการกระทำในอดีตของเขาและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะแล้วก็ฟาดฟันร่างด้วยคมดาบที่นับไม่ถ้วนทําให้ร่างกายของหญิงชิงเนี่ยซึมซับวิชาดาาเข้าไปด้วยก่อนที่จริงหลิวก็จะจากไปและทิ้งตัวเขาไว้ตรงนั้นต่อมาหญิงชิงก็ได้ทิ้งชื่อจริงของเขาและเริ่มตามล่าคนที่เกี่ยวข้องโดยมีประโยคติดปากว่าใน5คนมีสองคนที่ต้องชดใช้ซึ่งเขาก็พูดถึงคนในแก๊ง5้าผู้กล้า หลังจากล่อนเล่อยู่ในการเดินทางอันยาวนานแล้วกับสร้างสมเขาก็ถูกพบโดยนักล่าเซนอลอนที่ตอนนั้นมีแค่แซมกับกาฟก้าเองแล้วก็พยายามชักชวในให้เข,า,เขาร่วมกลุ่มแล้วคนในแก๊งนั้นก็เดิมเรียกเขาว่าเบรดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็นี่คือที่มาของชื่อเบรดว่าทาไมถึงมาอยู่กับนักล่าเซนอลอนได้ก็ถือว่าโดนนักพอสมควรนะคบพสมสามารหลักของเบรดก็คือความอมตะนั่นเองโดนฟันโดนแทงเนี่ยยังไงก็ไม่ตายนะแล้วจะมีความต้องการของเบรดขั้นสูงสุดเลยแหละที่อยากจะตายให้ได้สักวันหนึ่างงตายนะั ซึ่งาจริงก็ยังไม่ได้อรอยละเอียวว่าไอความอามาตะของเบรดน่มันขนาดไหนมันฮิลิ่งแฟกเตอร์เหมือนบูวารีหรือเปล่าคือโอเคมีบาดเจ็บได้แต่แค่มันไม่ตายอ่ะแล้วพลังในการฟื้นฟูเนี่ยมันขนาดไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาง่ายคือถ้าสมมติโดนระเบิดตัวแตกหรือหัวแตกออกมาเลยเนี่ยหัวกระจุยเป็นผงๆเนี่ยจะรอดกลับมาได้อยู่ไหม <c oughs> แล้วจากคาบอกเล่าของกาฟการนะเนี่ยเบรดแค่ไม่ตายแต่ว่ายังบาดเจ็บได้อยู่นะเพราะฉนั้นก็อาจจะนะอาจจะมีตัวละครบางตัวถึงจุดหนึ่งเนี่ยเบรดก็อาจจะตายได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้สกิลพลังที่สูงมากๆนะ และก็ตามปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เจออันนั้นนะแล้วเบรดก็เปรียบเสมือนตัวแท้งของทีมนั่นเองอาวุธของเขาเนี่ยก็คือดาบโบราณแตกๆเล่มนึงเป็นอาวุธแล้วก็วิชาของเบรดกเนี่ยก็ได้มาตอนที่จิงหลิวล่าไปฟันนั่นแหละซึ่งอารมณ์เหมือนสลักวิชาดาบลงไปในร่างกายเลยนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ้อาเบร็กเอาจริงก็สู้กับจิงหลิวในเนื้อเรื่องได้อย่างค่อนข้างสูสีในช่วงแรกแต่สุดท้ายเนี่ยก็แพ้นะประชัาเบร็ในเรื่องของการต่อสู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเก่งมากที่สุดแต่ว่าก็ไม่อ่อนแน่นอนนะ ในกลุ่มเซรอนฮันเตอร์นะมาต่อที่คนถัดไปก็คือซิลเวอร์วูมนะครับอีกหนึ่งลูกทีมของกลุ่มนักล่าเซรอนเป็นแฮกเกอร์ยอดเอเชียผู้เชี่ยวชาญว,วิชาตัดต่อสสารเอเธอร์เอดิติ้งสามารถแก้ไขข้อมูลความเป็นจริงได้นะครับสำหรับผมวันนี้เป็นความสามารถที่เวอร์ม,มากๆนะดาวที่ซิลเวอร์วูมมาเนี่ยเรียกว่าพังหลอดนะซึ่งเปรียบเสมือนดาวข,ของเราแฮกเกอร์เรียกว่าได้เธอไม่มีชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีเลขประจําตัว มีแต่ชื่อเล่นที่เจ้านายสาวตั้งให้แล้วก็ไม่มีเพื่อนเช่นกันเธอได้ทํางานอยู่ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีพนักงานแค่คนเดียวก็คือตัวเธอเองนะแล้วก็ภายในร้านเนะี่ยมีตู้เกมที่ดัดแปลงมาจากห้องใต้ดินมีเครื่องเล่นเกมเก่าๆอีกหลายเครื่องซึ่งตัวของเซลล์วูมเนี่ยก็ชอบในการเล่นเกมมากๆอยู่แล้วเธอเล่นเกมกับจอยสตินะ๊กน่งวันแล้ววันเล่จาจนกระทั่งวันหนึ่งเนะี่ยบนกระดาน,นกระดานทั้งหมดก็เหลือเพียงแค่ชื่อของเธอคนเดียวเท่านั้นเธอจึงปล่อยจอยสติ๊กแล้วก็หันกลับปมมหห้ใใติใน,น,นี่วาายช คืนนั้นพนักง,งานพิงคนเดินในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดก็ได้ลาออกกับเจ้าของร้านแล้วก็จากไปหลังจากนั้นเองเนี่ยโูบุปก็พยายามหางานทําจากความสามารถในการแฮกของเธอนะซึ่งภารกิจแรกที่เธอได้รับก็คือบุกเข้าไปในฐานของ slack g a n และหลังจากเวลาระบบผ่มานไปสีชั่วโมงเธอก็ออกจากฐานของ s l a ก k gang เพียงลําพังก็คือดอดออกมาได้น,นั่นเองนะซึ่งน่าเหลือเชื่อสุดๆนะพ่อค้าเนี่ยที่เป็นคนให้ภารกิจนี้เนะนี่ยเงียบอยู่นานแลวสุดท้านนยก็ต้องหันหลังและทิ้งก้อนทองไว้บนพื้นหนึ่งหีมหลังจากนั้นชื่อออเเเเสียยงงขธก็็โด่่ััไไปปปทวนนนนตาละ ผู้คนแต่ละองค์กรเนี่ยก็เริ่มมารวมตัวกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือตามจับซิลวิร์ให้ได้ไม่ว่าต้องได้ด้วยอะไรก็ตามนะมีแสงสีแดงจากฝูงโดนกระจายไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนเป็นแนวยาวบุกเข้ามาหาซิลวิร์แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกหมดนะมีคืนหนึ่งที่ซิลวิร์เนี่ยได้เข้าประทะกับสกูลัมหนึ่งในสมาชิกของสังคมอัจฉริยะทั้งสองได้สู้กันด้วยการแฮกแต่ผลเนี่ยก็จบลงด้วยการเสมอกันเหตุการณ์นี้ทำให้ซิลวิร์เนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นตำนานโด่งดังขึ้นไปอีกเข้ง่ายคือดังเว แล้วไม่มีใครตามจับได้ด้วยลหลังจากนั้นเนี่ยเซียววูวันหนึ่งเธอก็ได้กลับไปที่ห้องใต้ดินร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เป็นจุดเริ่มต้นของเธอเมื่อเปิดประตูออกเนี่ยเธอพบว่าทุกอย่างยังคงเดิมครับเจ้านายยังคงเก็บทุกอย่างไว้ที่ตำแหน่งเดิมในพังหล่อเนี่ยแฮกเกอร์ทุกคนที่ถูกเรียกว่าตำนานต่างก็เดินไปยังเป้าหมายไปทางเดียวกันเธอผู้เป็นตำนานคนปัจจุบันเนี่ยก็รู้ดีดว่าตัวเองได้เดินมทางมาถึงประตูบานนั้นแล้วเช่นกันแต่อาจจะไม่นานเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงฝีท้าที่ดังมาจากด้านน้าน,นเนยล่ขึรือๆ แล้วก็ปรากฏว่ามี4คนเข้ามานะผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนหุ่นเล็ก1ตัวแล้วก็มีจุดๆอีก1ตอนอีก1อย่างนะซึ่งวงเล็บน่าจะเป็นเอลิโอนะคือมาหมดแก๊งเลยนั่นแหละเธอนั่งลงและหันไปมองห้องเต็นที่ว่างเปล่าแล้วมองไปยังคนเหล่านั้นที่อยู่ข้างประตูและนี่คือเหตุการณ์ที่นําพาซูบุ๊บมาเข้าร่วมกลุ่มนักล่าเซอร์ลอนนั่นเองนะฮะคือซูบุบอ,อาจจะไม่ได้มีพลังวิเศษติดต,ตัวเหมือนคนอื่นในแก๊งนี้แต่สิ่งที่เธอมีเนี่ยคือการแฮกแบบขั้นเทพไม่ว่าระดับปรมจารย์อะไรก็ว่าได้และแฮกแบบอะไรก็ไม่รู้่คือแก้ไขความ,มจริงได้แทบทุกอย่างนะคือครอบจักรวาลสุด คือดูเหมือนไม่มีแต่ผมว่าดูโกงมากที่สุดคนหนึ่งในแก๊งเลยแหละ <c oughs> คือเราจะเห็นเธอสามารถสร้างโฮโลแกรมเป็นโพลที่ไหนก็ได้นะเลขใครเห็นก็ได้แม้กระทั่งบุคคลมานยานของเฮอร์ตาที่มีระบบป้องกันแบบแน่นหนาสุดๆก็ทําได้หรือแม้แต่ในแดนฝันนะเพนโทนี่ซูบู๊ก็ยังแฮกเข้าไปได้แบบส,บ,สบายๆเลยไม่มีอะไรที่ซูบู๊ปทำไม่ได้นะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะแต่ก็โอเคถึงแม้ซูบู๊จะเก่งเรื่องแฮกแค่ไหนก็ตามยังมีสิ่งที่แพ้ทางอยู่คือถ้าโดนคนฉลาดรุมเนะี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเช เป็นเหตุการณ์ที่เซียว,วูฟแฮกเข้ามาในยาของเฮอร์ต้านะทําให้ทั้งยาวุ่นวายไปหมดแล้วก็ทิ้งปริศนาอะไรไว้มากมายแต่ใน,นจันทร์นั้นเนี่ยเฮอร์ต้ากับสกูล,ลัมก็ได้ร่วมมือกันสั่งสอนเซียว,วูฟที่กล้าแฮกเข้ามาในยามในกะารลบเอดีเกมไปเจ็บสองบัญชีนะตัวเซียว,วูฟเนี่ยเทียบตรงห้างเลยแต่อย่างว่าเนี่ยเป็นระดับสมาคมอัจฉริยะเลยนะสองคนร่วมมือกันอะเซียว,วูฟจะพลาดท่าบ้างก็ไม่แปลกและสกูล,ลัมก็เคยชื่นชมเซียวูฟไว้ด้วยนะตอนที่เคยหนึ่งๆกันนะเพราะเธอเป แต่ยังมีตัวแปรและเผื่อทาทหนีที่ไล่ไว้มากมายด้วยนะครับนี่แหละประวัติและความสามารถทั้งหมดของซิลเวอร์บูมนะครับผมคนถัดไปของเราก็คือฟายฟลายนั่นเองนะนางเอกของเกมนะสมาชิกนักล,ล่าเซลรอนที่สวมชุดเกราะคนแกที่ชื่อว่าเซมในการต่อสู้เธอมุ่งมั่นต่อภารกิจและมีนิสัยที่เข้มแข็งนะเพราะเกิดมาเพื่อเป็นอาวุธในกา,การกำจัดเดอะสวอมเธอถึงเติบโตได้วกว่าคนทั่วไปแต่ก็มีช่วงเวลาชีวิตที่สั้นมากและเพื่อมองหาโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ต่อจึงได้เข้าร่วมกับนักล่าเซลรอน และคนหาวิธีต่อต้านโชคชะตานะชื่อเดิมของไฟล์ฟลยเนี่ยมีชื่อว่า ar 2 6 7 1 0เรื่องราวเนี่ยต้องย้อนกลับไปตอนที่จักรวรรดิเบลคินแห่งกรามมสมีความสูงอยู่ในอนันเขตอันกว้างใหญ่หลายหมื่นปีแสงในะยุคที่จักรวรรดิรุ้งโนยที่สุดไทเทนเนียจักรพรรดินีแห่งกรามมสได้สร้างกองเรือขนาดมาโหฬานขึ้นเขาเนี่ยจะเหมือนออกเดินทางไปสู่ดินแนดนที่ลกลา้างว่างเปล่าทุกแห่งไปสำรวจให้หมดอ่ะอย่างนั้นก็ตามสุดท้ายการเดินทางสำรวจก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะถูกคลื่นแมลงที่หลังหลมมาจากอีกฝั่งของจักรวาลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทาทงเข้ามานะภายใต้ฝูงแมลงนั้นเสียงร้องของผู้คนในแกลมอดถูกกินกินด้วยความสิ้นหวงังและตั้งแต่นั้นมาเวลคินก็ล่มสลายนะเพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาจากการลุกดานของซอมเนสภาการปกครองกามอถึงทุ่มหมดหน้าตักนะสร้างอาวุธเพื่อเกิดมาเพื่อสู้รบออกมาเป็นอสเวเลตที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตู้เพราะเลี้ยงปลงสายนะที่เทเทนเนียเนี่ยสามารถสั่งการและควบคุมอสเวินที่เชื่อมโยงอเธอได้ด้วยกระแสจิต ซึ่ง AR 2 6 7 1 0เจหหรือ i r e f l y เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นหลังจาก i r ฟล l y ถูกสร้างขึ้นมาเธอได้ผ่านสงครามกับสวอมมานับครั้งไม่ถ้วนเธอมองดูเพื่อนร่วมเผ่าล้มลงต่อหน้าต่อตาแต,ตงงาาาดดา่ตัวเองเนี่ยยังคงกล้าไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวเธอรูว่าสักวันหนึ่งเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยก็อาจจะต้องลง้มลงตัวนั้นเช่นกันนะแล้วก็จะมีผู้มาที่หลังเนี่ยเหยียบย่ำข้ามแมงของเธอไปในการต่อสู้กับสวอมครั้งสุดท้ายของ Firefly ในต,ตอนนั้นเนี่ยก็มีแมลงจำนวนมาหาศาลบินขึ้นมาจากส่่นนลกขององงาาาาหมมืยครั้ทีผนะ สัญญาณเตือนภัยที่ดังเสียงหูเนี่ยก็ได้ขัดจังหวะช่วงเวลาพักผ่อนที่แสนสั้นของไฟายฝ่ายลงเธอก็ไปใช้ง,งานชุดเกราะแล้วก็สู่สนานาการต่อสู้เพียงแต่ครั้งนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับถาถมเข้ามาแบบดุนแรงเป็นพิเศษนะอสวริเหล็กทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ล่วงหล่นลงมามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันและในที่สุดฝูงสวามเนี่ยก็แบกเป็นรอยแยกที่ปลายอีกฝั่งนั้นมาไดาแห่งมแมลงได้ก้าวออกมานะไ่ายฝ่ายเนี่ยได้พุ่งผ่านเหล่าสวามและ ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่จะถูกมานาแห่งมแมลงเกืนกินระเบิดเพลิงนั้นก็ได้ถูกจุดชนวนขึ้นโดยมีมแมลงตัวเมียที่เป็นมารดาแห่งมแมลงนั้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับคลิปตานั้น,นทุกอย่างพันเงียบสังัดรและฟลายฟลายเป็นเพียงคนเดียวที่เหลือรอดจากการจุดระเบิดครั้งนั้นเธอได้เห็นเพื่อนร่วมชะตากรรมใน,นตาไปอย่างมากมายนะแต่นักฟลายฟลายเนี่ยก็ได้สวมชุดเกาะพุ่งไปเจดาวดวงนั้นพร้อมกับเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่ระเบิดดาวทั้งดวงไปเลยนะแล้วก็เสียสร้างของเหล่าแมลงแล้วก็เกาะลบที่เสียหายยด้วนะครับ หลังจากฟื้นได้สติเนี่ยเธอก็มาอยู่ในระบบดวงดาวที่แปลกตาแห่งหนึ่งลองรอโดยที่ไม่รู้เลยว่าแปลทางของตนคือที่ใดจะตายเพื่ออะไรและจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะแต่อยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งมาพบเ,เธอเข้าระหว่างที่ลอเคลื่อนความอยู่ในอวกาศและได้รับเธอขึ้นมาบนยานประตูยานบินถูกเปิดออกเบรวไฟลุกชนขึ้นบนตัวเธอกอ,องอสเวนเปลวเพลิงกำลังจะก่อตัวขึ้นเป็นระดัหญิงสาวตัวน้าย,ยิ้มยิ้มแล่าว,ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนเก่าที่ได้กลับมาพบกันใหม่หลังจะผ่านมานานเลยนะซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงคน,น,น ที่บอกว่าผู้คนที่เดินทางเดียวกันมักจะบรรจบพบพันกันนะัจุดหนึ่งเสมอและตอนนี้เราได้พบกันแล้วนะก็นี่คือจุดเริ่มต้นที่ไฟฟลายเนี่ยได้เข้ามาเป็นนักล่าของเซรอนนั่นเองซึ่งพลังในการต่อสู้เนี่ยบอกเลยโหดมากนะไฟฟลายตามที่ตัวละครหลายตัวเล่าขานเนี่ยเป็นนักสู้ที่น่าจะโหดสุดแล้วของกลุ่มเซรอนฮันเตอร์นะฮะเพราะชุดเกราะอสเวเลกนี่แหละที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเทคโนโลยีที่ดูล้ำสมัยมากๆซึ่งพลังของชุดเกราะเนี่ยเท่าที่เห็นก็สามารถควบคุมไฟได้โดยถูกปล่อยออกมาจากตรงกลางหน้าอกแขนขาเพาื่อใช้ในการต่อสู เป็นสนามรบให้กลายเป็นทะเลพเพลิงก็ยังได้แถมเคลื่อนที่ด้วยวความเร็วสูงมากๆนะฮะแลชุ้ก่อนเหล่านี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าล้ำสุดๆคือบินผ่านสุริกศของอวกาศได้ข้ามดาวได้ป้องกันสีที่สูงได้ทนต่อในบรรยานกาศได้หลายล้านเท่านะซึ่งตัวของแซมไฟร์ายเองเนี่ยก็จะมีโหมดหนึ่งที่เหมือนไม่แน่ใจว่าหุ่นอื่นมีไหมแต่ดูเหมือนจะไม่มีนะที่สามารถเปลี่ยนเปลียนไฟเป็นสีฟ้าแล้วมีปีกออกมาจากด้านหลังซึ่งโหมดนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นโหมดที่ทรงพลังสุดลวเหมือนปลดล็อกพลังบางอย่างของจักรพรรดินีขึ้นมาเลย ซึ่งของไฟฟลาเนี่ยก็จะเป็นดาบคู่นั่นเองนะที่สามารถเอาไปใช้ได้ในโหมดนี้นะเวลาไปฟันศัตรูเนี่ยก็สามารถทําให้เกิดการระเบิดได้ก็นี่แหละคือประวัติและพลังทั้งหมดของไฟฟลานั่นเองนักเอกของเกมที่พยายามจะมองหาโอกาสาที่จะมีชีวิตอยู่ต่อนะครับมาต่อที่ตัวละครตัวที่4ในกลุ่มนี้นะนั่นคือคาฟกานั่นเองนะฮะในรายชื่อประกาศจับขององค์กรสันนภพนพแหพงดวงดาวเนี่ยได้เขียนเกี่ยวกับคาฟกาไว้แค่ชื่อแล้วก็คําว่าชอบสะสมเสื้อโค้ทแค่นั้นเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้จักกราฟกาเท่าไหร่นักรู้แค่ว่าเธอคือหนึ่งในสมาชิกที่เอเลโอไวใจมากที่สุดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามอนาคตที่เอเลโอคาดการไว้กราฟกาเนี่ยเติบโตในดวงดาวที่ถูกเซร่อนทาให้แปดเปื้อนนะที่มนุษย์ที่นั่นเน่ยเติบโตมาดูที่ไม่รู้ว่าอะไรคือความกลัวไม่มีแนวคิดอยู่เลยด้วยซ้ําคนที่ไม่รู้สึกความกลัวเนี่ยก็จะถูกความปรารถนาและความสุขครอบงำและกลายเป็นปีศาจตอนที่เอเลโอมาเจอกราฟกาที่กําลังทําภารกิจอยู่ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กราฟกาว่าจะมอบความกลัวให้ ซึ่งก็ดูเหมือนกาฟกาเนะี่ยน่าจะสนใจอันนี้ก็เลยมาเข้าร่วมทีมนั่นเองนะเป็นคนที่ดูลึกลับที่สุดในกลุ่มแล้วแหละถ้าไม่นับเอเลโอเองแล้วก็บทบาทของกาฟกาส่วนใหญ่ใน s ซอลันเตอร์ก็จะเป็นเหมือนหัวหน้าท,ทีมที่จะรับสคริปต์จากเอเลโอและพาสมาชิกในทีมไปทำภารกิจที่มอบหมายไว้นั่นเองทีนี้กาฟกาเนี่ยมีพลังพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมนวาจาสิ์ที่สามารถใช้ใคำพูดนะสะกดจิตผู้คนได้นะเงื่อนไขาการใช้พลังที่รู้ตอนนี้คือตอนใช้พลังในกาฟกาจะวกแวกไม่ได้แตต่่กก็ไไมมรู้ขเขมามา,มานาดนดะหแล้วก็คุมไม่ แต่ที่ดูคือมนต์วาศารีของกาฟกาเนี่ยสามารถควบคุมอาการมดลัสรณ์ของเลดได้ด้วยคือใช้มนต์วารสารีในการปิดกั้นประสาทรับรู้ให้ลืมเดินสิ่งที่จะทำให้อาการกำเริบได้ด้วยนะก็ถือเป็นความสามารถที่ใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากๆแล้วจะมีอยู่ภารกิจหนึ่งที่พวกกาฟกาเนี่ยได้บุกรุกสถานที่จัดการประมูลแอ w วินยู v e เวอร์ซลและได้ใช้มนต์วาศสารีควบคุมแขกที่มารวมงานให้ทำลายสมบัติทางศิลปะต่อหน้าผู้ชมที่ศรัทธาก่อให้เกิดความเสียหายที่มีมูลค่ารวมถึง8 0ครดแลนวก็หมสินค้าประมูอเครอน แลก็อีกฉากหนึ่งในการจลาจลที่จะไปล่าชายที่47ตอนนั้นกราฟกา้าเนี่ยถูกจับพร้อมกับโดนพิพากษาในคดีต่างๆอยู่ซึ่งคนพิพากษากราฟกา้าในตอนนั้นเนี่ยก็โดนมนต์วันตาสิมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทําให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถมองเห็นสภาพความเป็นจริงที่อยู่รอบตัวได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งเมืองกำลังวุ่นวายไปหมดเลยนะโอ้โหแซมนี่ยกำลังมันเลยจะได้ว่าเป็นการสะกดสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะซึ่งในกาฟกา้ทาทำไปเนี่ยก็เพื่อเล่นกันเหยื่อเฉยๆก็คือโดปปโนะอย โดยเธอจะมีอาวุธเป็นปืนอูซี่คู่พร้อมกระดาบคาตานะเท่จริงๆบอกเลยและในะตอนแรกที่กราฟการจะก,กับเรเนเนี่ยตอนนั้นทั้งสองคนเนะี่ยได้เคยสู้กันอย่างดุเดือดที่ไม่รู้ผลเป็นยังไงด้วยนะกระสมและที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับทั้งความสามารถหน้าตาแล้วก็บุคลิกต่างๆที่เอเลโอเนี่ยว้ใจะม,มากที่สุดนี้นคือเนื้อเรื่องและพลังทั้งหมดของกราฟกาที่มีในตอนนี้นะฮะและคนสุดท้ายในกลุ่มของนักล่าเซลลอนจะเรียกว่าบอสใหญ่ก็ว่าได้ก็คือเอเลโอท่าหนึ่งโชคชะตานั่นเองนะ เขาเป็นความสามารถในการอย่างรู้อนาคตและทำนายโชคชะตาได้ผ่านการมอบสคริปต์ซึ่งเป็นพลังที่ขี้โกงสุดๆนะคือทุกเหตุการณ์ทุกที่ที่เหล่านักล่าสลอนไปเนอะยลดแล้วแต่มีสคริปต์ของเอเลโอช่วยนําทางอยู่ตลอดแล้วคือมันเป็นจริงตลอดด้วยนะอย่างในบทของเพเทคอนี่เนี่ยที่เอเลโอมอบสคริปต์กับฟ,ฟ่ายฝ่ายว่าเธอต้องตายถึงครั้งด้วยกันก็เป็นแบบนั้นจริงๆถึงแม้จะเป็นในแดนฝันก็ตามแล้วก็มีคำทอนายของเอเลโอเนะี่ยที่บอกไวยว่าพวกเราเนี่ยพวกเทรเบลเซอร์ผู้บุกเบิกเนี่ยจะได้ประทานกับเทพดาดานานุแห่งการทำลายล้้างงถึตอนนนนัะ เหล่าขบวนรถไฟแอสโทรเอ็กเพลสต้องการพึ่งพาความช่วยเหลือจากพันธมิตรทั้งหมดที่เดินทางไปเจอมาเมื่อถึงจุดนั้นนะและดูเหมือนบทบาทของซาโลฮันเตอร์เนี่ยก็จะพยายามช่วยเหลือนำทางรถไฟของเราเนะี่ยให้เป็นไปตามสคริปต์นี้ของเอเลโอนะทีนี้นรูปร่างหน้าตาของเอเลโอตอนนี้เนะี่ยยังไม่มีข้อมูลเลยแต่ก็มีการเดาที่แน่นมากๆนะหม,หมายถึงแน่นหูมากๆนะว่าแมวที่มันจะปรากฏในฉากเดียวกันกับเหล่าซาโลฮันเตอร์เนะี่ยก็คือเอเลโอนั่นแหละเขาจะสามารถแปลงร่างเป็นแมวได้แล้วก็แปลงร่างกลับมาเป็นคนได้ก็เป็นไปได้ หรือเขาอาจจะเป็นแมวเลยก็ได้นะก็ไม่แน่ใจนนนี้เดาก็ต้องมาดูดูกันต่อไปนะฮะและนี่แหละก็คือประวัติแัะพลางทั้งหมดของกลุ่มนักล่าสัล,ลอนในเกม Hong Kong s นั่นเองนะครับซึ่งนี่เป็นเพียงแค่แบบตัวละครกลุ่มนิดเดียวในบรรดาทั้งหมดของเกมนี้เลยนะครับซึ่งเกม s n i p e เรนี่ยมีกลุ่มตัวละครทั้งหมดเยอะมากเนื้อเรื่องเยอะมากนะก็หวังว่าจะชอบกันในคลิปนี้นะชอบไม่ชอบอยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะจะได้ทําการปรับปรุงเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะและอยากฟังประวัติของตัวละครตัวไหนในเกมไหนหรืออยากฟังเรื่องอะไรจากช่องนักก่อนเพยอีกก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เช่นกันนะครับวันนี้ลาอนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย